สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2565 เรามาถึงชาวราศีสิงห์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาถึง 16 กันยา มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์บ้างชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม จะมีศัตรูหรือมีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหม และในช่วงท้าย มาดามจะให้เคล็ดลับการเสริมดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าควรจะต้องทำอะไร มีอะไรที่ติดขัดแล้วควรที่จะต้องเสริมดวงแบบไหนเพื่อให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้บอกได้เลยนะคะว่ามีเรื่องเครียดมีเรื่องเหนื่อยตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหยิ่งนะคะ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง ดังนั้นเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะขอความช่วยเหลือจากใคร ดังนั้นก็เลยจะต้องเหนื่อยด้วยตัวเอง แต่ถามว่าเหนื่อยแล้วไปลงเหนื่อยแล้วมันจะมีลาภผลรายได้ที่ดีขึ้นมาไหม เหนื่อยแล้วมีลาภผลรายได้ที่ดีนะคะ ยิ่งกระตือรือร้นมากก็ยิ่งได้มาก ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เองเนี่ยคุณกำลังมีปัญหาเก่าๆหรือหนี้สินเก่าๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาหรืออาจจะเป็นหนี้สินเก่าๆ หนี้สินที่มาจากอะไร มาจากบุตรหลานนะคะ มาจากลูกหลาน หรือมาจากบริวารคนใกล้ชิดในครอบครัว หรืออาจที่จะมาจากธุรกิจนะคะ โครงการที่คุณริเริ่มหรือลงมือทำไปนานแล้ว แต่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ หรืออาจที่จะประสบความสำเร็จล่าช้าเกินไป แล้วทำให้เรามีหนี้มีสินเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีสิงห์ใครก็ตาม ที่เกิดราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะต้องเครียดเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายหนี้สินต่างๆหนี้สินเก่าๆที่มันจะต้องผ่อนกันแบบยืดเยื้อยาวนาน ไม่จบง่ายๆ จะต้องไปผ่อนกับใคร ผ่อนกับคนในครอบครัวนะคะผ่อนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าใครที่ผ่อนเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลาน ก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่าค่ารักษาพยาบาลนะคะ ค่ารักษาพยาบาล หรือถ้าใครที่ทำธุรกิจ แล้วไปกู้หนี้ยืมสินไปขอหยิบขอยืมญาติพี่น้องมาก่อน คนในครอบครัวมาก่อน ก็ยังผ่อนกันไม่รู้จักจบสิ้นนะคะ แต่ถามว่ามีคนช่วยเหลือไหม มีคนช่วยเหลือ แต่เพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ย เขาเรียกว่า ความสำเร็จมันยังไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดมันจะต้องใช้ระยะเวลาแต่ว่าหนี้สินที่มันเกิดขึ้นเราจะต้องผ่อนเขาอยู่ตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นว่าหนี้สินที่มัน บางทีก็เป็นดอกเบี้ยทบต้นถ้าเราเกิดไปกู้หนี้ยืมสินหรือว่าเราไปคุยกับคนในครอบครัวบางครอบครัวเขาเอาดอกเบี้ยกันก็มี นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันยังต้องผ่อนกันแบบยืดเยื้อยาวนานแต่ถามว่ามีคนช่วยมีคน ส่งเสริมสนับสนุนบ้างไหมถ้าคุณขอความช่วยเหลือก็มีคนให้นะมีคนช่วยนะเพียงแต่ว่าเขาช่วยแบบว่าคุณต้องผ่อนคืนนะ ผ่อนแบบเบาๆผ่อนระยะยาวประมาณนี้นะคะทีนี้ก็บอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีโครงการของการที่จะคิดริเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับด้านวัตถุมงคล นะคะวัตถุมงคลในที่นี้อย่าไปเอาของใหม่ๆมาขายนะคะหรือใครที่กำลังที่จะ ทำเกี่ยวกับด้าน การเป็นนักพยากรณ์การเขียนอักขระเลขยันต์การทำพิธีกรรมต่างๆนะคะอย่างเช่นบางคนก็ ลงหน้าทอง เขียนอักขระเลขยันต์ทำพิธีกรรมต่างๆในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะทำแบบนั้นหรือบางคนก็อาจที่จะไปเอาวัตถุมงคลมาปล่อยเช่าก็ซึ่งในนี้เขาบอกว่าต้องเป็นของเก่านะ แล้วมันจะส่งผลทำให้ลาภผลรายได้จะตามมานะคะ ชาวราศีสิงห์เองเนี่ยเขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยิ่งกระตือรือร้นมากยิ่งได้มากแต่ว่ามันไม่ได้ได้ง่ายๆเวลาทำอะไรลงไปแล้วแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลที่จะทำพอทำแล้วคุณจะเจอคู่แข่ง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ย แม้กระทั่งคู่แข่งที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของเราเองที่แนะนำเรา แต่พอผลปรากฏว่าเราทำไปแล้วมันรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเราดีพอเขารู้สึกว่าเราดีปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยอิจฉาเราต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าได้เพื่อนดีไหมได้เพื่อนดีแต่ได้เพื่อนดีแต่เพื่อนก็แอบอิจฉาเล็กๆด้วยนะถ้าเกิดว่าเราดีขึ้นมานะคะแต่ถ้าตอนที่เรายังไม่ดีเนี่ยเขาจะมีข้อแนะนำดีๆให้กับเรา ทีนี้ชาวราศีสิงห์ มาดูถึงเรื่องความรักความรักเขาบอกว่า ถ้าชาวราศีสิงห์เนี่ยสำหรับคนโสดก่อนเอาคนโสดก่อนนะชาวราศีสิงห์เองถ้าคนโสดถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องความรักนะ งานก็จะ drop ไปเลยนะแต่ถ้าคุณโฟกัสเรื่องงานงานจะดีเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะมีแฟนยากสักนิดนึงนะคะอาจที่จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือ รักเก่าจะอยู่เทิร์นกลับมานะคะอาจจะเป็นรักตั้งแต่สมัยวัยเรียนนะคะ เลิกลา ห่างหายกันไปจนแทบจะลืมๆกันละอยู่ดีๆมาเจอกันมาปิ๊งปังกันขึ้นมาใหม่ได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นได้พบเจอรักเก่าๆหรือบางทีสำหรับบางคนก็อาจจะกลายเป็นว่าฉันยุ่งกับงานไม่มีเวลาสนใจเรื่องความรักนะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้เขาบอกว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะอาจจะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆหรือแม้กระทั่งคู่ครองของคุณอาจจะมีปากเสียงมี เขาเรียกว่าอะไรนะมีปากเสียงหรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของคุณได้ด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เองเนี่ยใครที่ ถามถึงเรื่องงานนะคะงานดีได้เงินดีแต่ว่างานในที่นี้งานดีเงินดีมีลาภผลรายได้มีโอกาสได้เงินก้อนโตๆแต่ได้มาแล้วไปลงกับครอบครัวหมดนะคะลงกับครอบครัวเรื่องอะไรเรื่องการเจ็บป่วยของบุตรหลานหรือเรื่องธุรกิจที่ทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จทีเดียวก็จะต้องมีเรื่องหนี้สินที่จะต้องไปใช้จ่ายเขาแต่อาจจะเป็นการใช้จ่ายแบบว่า ผ่อนจ่ายแบบ เรียกว่ามีของตัวเองไว้ใช้บ้างผ่อนจ่ายไปบ้างจ่ายตามอัตภาพนะคะทีนี้มาดูถึงว่า <coughs> สุขภาพกันบ้างเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์คุณอย่าโหมงานมากเกินไปนะในที่นี้เขาบอกว่านอนไม่เป็นเวลาระวังระบบประสาททุกส่วนในร่างกายของคุณกำลังเกิดปัญหาไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานหรือแม้กระทั่งคนที่เริ่มก้าวเข้าสู่วัยทองหรือคนที่อายุเยอะแล้วก็ตามมีสิทธิ์ที่จะเป็นเกี่ยวกับระบบประสาททุกส่วนในร่างกายได้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลต่างๆตามมาหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้ในที่นี้เป็นภูมิแพ้ที่เรียกว่าเกี่ยวกับโรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังทำไมถึงเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับโรคผิวหนังรักษาไม่หายคนที่อดหลับอดนอนนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยระบบน้ำเหลืองในร่างกายของคุณผิดปกติพอผิดปกติปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลมาให้คุณอ่ะเป็นผื่นคันที่ผิวหนังแล้วหมอจะหาสาเหตุไม่เจอเพราะว่ามันเป็นภูมิแพ้มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อไหร่ที่คุณพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ที่คุณนอนเพียงพอหรือพักผ่อนเต็มที่มันก็จะลาบหายไปแล้วพอมันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันแค่ลาบหายไปนะมันยังฝังตัวอยู่ใต้ผิวแต่ถ้าไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยแต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นมันจะส่งผลทำให้คุณอ่ะกลายเป็นว่าต้องเป็นไปทั้งชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังสักนิดนึง มาดูถึงเรื่องโชคลาภลาภลอยกันบ้างถามว่ามีไหมมีเกณฑ์ของการมีโชคลาภนะมีโชคลาภมีลาภลอยเพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงได้แต่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาในที่นี้ก็บอกราศีสิงห์เองเนี่ยโชคลาภลาภลอยมีแต่มีไม่มาก ส่วนใหญ่แล้วคุณจะต้องเสียเหงื่อคุณถึงจะได้เงินนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงจะดีกว่าหรือถ้าเสี่ยงก็เสี่ยงเล็กๆน้อยๆเล่นพอแบบว่าได้กรีดการ์ดกับเขาบ้างในวันหวยออกก็ได้นะคะอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะนี่มาดูว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมศัตรูลับๆในที่นี้เขาบอกว่ามีนะศัตรูลับๆเนี่ยคนในครอบครัวของเราเองหรือว่า <coughs> อาจจะเป็นการที่เรียกว่า มันไม่ได้เรียกว่าศัตรูหรอกต้องเรียกว่าเรามีความรู้สึกว่าคนในครอบครัว ไม่ค่อยให้ความเป็นธรรมกับเรานะคะไม่ค่อยให้ความเป็นธรรมกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านการเงินนะคะด้านการเงินด้านการงานทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำงานทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้เงินหรืออาจจะให้ความช่วยเหลือเราน้อยเกินไปเลยกลายเป็นว่ามองว่าคนในครอบครัวเหมือนเป็นศัตรูแต่จริงๆไม่ใช่ศัตรูเขาอาจที่จะมีเหตุผลของเขาที่ช่วยเหลือไม่สามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ ทีนี้ ศัตรูลับๆไม่มีนะคะถึงมีมันก็อาจจะเป็นศัตรูเก่าๆคนเก่าๆนะคะหรือบางทีเขาก็อาจจะมองว่าเราลำบากอยู่ก็ไม่มีในที่นี้มองว่าน่าจะมีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณมากกว่า นะคะก็ มาดูเคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับชาวราศีสิงห์กันบ้างนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างมาดามจะให้ทั้งหมด3หัวข้อทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้หรือจะทำทั้งหมด3หัวข้อก็ได้มันส่งผลดีให้กับตัวคุณเองนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะหัวข้อแรก ให้สักการะ โอ้โหให้สักการะพญานาคนะคะ ใครที่บูชาพญานาคก็ให้สักการะพญานาคเวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.นะคะในวันพุธนะคะวันพุธธาตุน้ำเราก็ไหว้ท่านและที่สำคัญนะปีนี้วันพุธอธิบดีทำอะไรที่วันพุธเนี่ยและอธิษฐานดีๆนะขอบารมีปู่นาคราชนะมาดามเชื่อถือมากเลยเพราะอะไรหนึ่งที่บ้านมาดามมีนะคะแล้วก็บูชาขออะไรก็สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้บูชาพญานาคนะคะในวันพุธ ช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.นะคะแล้วขอพรท่านอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ ให้ล้างพัดลมนะคะให้ล้างพัดลมในช่วง สองทุ่มสี่สิบ นะคะถึง สามทุ่ม ให้ล้างพัดลมให้สะอาดในวันศุกร์นะคะเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราทำให้มันสะอาดทำให้มันร่มรื่นทำให้พัดลมเขาเป่าได้คล่องเพราะฉะนั้นชีวิตเรามันจะได้ราบรื่นจะได้ไม่มีอุปสรรคมันจะได้ร่มเย็นด้วยนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ซื้อขนมเด็ก ซื้อขนมเด็กนะกินหรือซื้อแจกนะคะซื้อขนมเค้กขออภัยค่ะซื้อขนมเค้กนะคะกินเองหรือแจกในที่นี้มาดามมองว่าควรแจกนะคะซื้อขนมเค้ก เอาที่เซเว่นก็ได้ เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้แล้วเราแจกอย่างสมมติว่าเราไปเจอเด็กที่บ้านมีฐานะที่ยากจนหรือว่าพ่อแม่เขาลำบากเราซื้อขนมเค้กแจกในช่วงเวลา 19:10 น.ถึง 19:30 น.แจกเด็กไปนะคะในที่นี้เขาบอกว่าวันศุกร์ เป็นเลข6กำลังของวันศุกร์คือ21เพราะฉะนั้น21มันเยอะไปซื้อ6ชิ้น แล้วแจกเด็กที่เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยเขายากจนเขาลำบากในวันศุกร์นะคะถ้าคิดว่าทำอันนี้ทำได้ก็ทำถ้าอันนี้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่2อันแรกเนี่ยมันน่าจะทำได้ง่ายกว่านะคะเพราะฉะนั้น สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ควรทำนะคะทำแล้วชีวิตจะได้ดีขึ้นอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆนะคะให้ชีวิตเนี่ยธาตุน้ำทั้งนั้นเลยวันพุธก็ธาตุน้ำนะคะ สักการะพญานาคก็วันพุธวันพุธสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ นะคะจะอธิษฐานขอให้มีทรัพย์สินเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมาให้มีเงินไม่ขาดสายไหลเข้ามา ไม่ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้เกิดขึ้น ทำอย่างนี้นะคะทุกวันพุธ ทุกวันพุธเป็นเวลา1เดือนในเดือนพฤศจิกายน อธิษฐานขอในสิ่งที่ดีๆอธิษฐานเรื่องมีปัญหาเรื่องการเงินอธิษฐานเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องความรักอธิษฐานเรื่องความรักแต่มาดามบอกเลยนะคะว่าพญานาคอธิษฐานเรื่องความรักไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าคุณอธิษฐานเรื่องการงานการเงินเรื่องสุขภาพจะโอเคถ้าด้านความรักไม่ค่อยได้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ส่วนล้างพัดลมซื้อขนมเค้กแจกเด็กสุดแล้วแต่คุณจะทำหรือไม่ทำแล้วแต่คุณนะคะก็ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามแชร์ออกไปนะคะเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นคุณก็ได้บุญด้วย สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ